นิทานเรื่องนกกระจอกกับแมงมุม แมงมุมหิวโซตัวหนึ่งเฝ้ามองดูนกกระจอกที่กำลังไล่จับแมลงตัวเล็กๆกินเป็นอาหาร มันจึงคิดว่าใยของมันนั้นจะสามารถดักจับนกกระจอกเอาไว้ได้ มันจึงเร่งชักใยหนาและกว้างที่สุดอย่างรวดเร็วเท่าที่จะทำได้ เพื่อหวังจะจับนกกระจอกกินเป็นอาหาร ซึ่งจะทำให้มันอิ่มหนำสำราญไปได้หลายวัน ในเวลาไม่นาน แมงมุมสร้างใยเพื่อเป็นตะข่ายดักจนเสร็จ แล้วนกกระจอกก็บินเข้ามาในอาณาเขตของใยแมงมุม และบินทะลุไปได้อย่างง่ายดาย ทำให้ใยแมงมุมทั้งหมดขาดวิ่นลง เมื่อแมงมุมเห็นเช่นนั้น มันจึงกล่าวกับตนเองว่า ข้าช่างโง่เสียจริง ที่หลงเชื่อว่าข้าจะดักจับนกกระจอกได้ จากนั้นมันจึงกลับไปซ่อมแซมใยของมัน เพื่อดักจับแมลงกินเป็นอาหารตามเดิม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าพยายามทำในสิ่งที่เกินกำลังความสามารถของตน นิทานเรื่องเด็กชายกับหมาป่า เด็กชายคนหนึ่งปีนขึ้นไปเล่นบนหลังคาบ้านของตน ด้วยความซุกซนเขาได้ปาก้อนหินใส่สุนัขและแมวที่อยู่แถวนั้นอย่างสนุกสนาน ต่อมาไม่นานมีหมาป่าตัวหนึ่งเดินผ่านมา เด็กชายจึงร้องตะโกนขึ้นว่า เจ้าหมาป่าหน้าโง่ ใครๆต่างก็กลัวเจ้ากันทั้งนั้น มีแต่ข้าที่ไม่กลัวเจ้าเลย แม้แต่น้อย หมาป่าเงยหน้าขึ้น มองไปบนหลังคา เด็กชายจึงตะโกนท้าทายหมาป่าอีกว่า แน่จริง เจ้าก็มา จับข้าไปกินสิ แต่คงยากหน่อย เพราะเจ้าคงไม่รู้วิธีปีนขึ้นมาบนนี้หรอก หมาป่าหัวเราะแล้วตอบกลับไปว่า ข้าไม่รู้วิธีปีนขึ้นไปข้างบนหรอกเจ้าหนูน้อย แต่ข้าจะคอยดูสิว่า เจ้าจะลงมาได้อย่างไร เมื่อข้าคอยเจ้าอยู่ด้านล่าง แล้วเมื่อเจ้าลงมา ข้าก็อยากรู้เหมือนกันว่า เจ้าจะหนีรอดกรงเล็บ และเขี้ยวที่แหลมคมของข้าไปได้หรือไม่ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนอวดดีไม่มีทางรอดพ้นจากหายนะ